ริ้วรอยกองเกวียนของปู่ย่าการเดินทางของครอบครัวครั้งอพยพย้ายถิ่นตามความสมบูรณ์ของผืนดินและศรัทธาต่อป่าเขาเรื่องเล่าจากม่านความทรงจำของพ่อฉายภาพอีกครั้งโดยบทกวีของลูกชายนักประพันธ์ขับเคลื่อนกองเกวียนแฝงความเปลี่ยนแปลงของชนบทผ่านตัวอักษรผูกโยงเหตุการณ์และเรียงร้อยไว้อย่างคมคายความงามของธรรมชาติวัฒนธรรมที่เลือนหายคล้ายถูกคลุมด้วยหมอกควันแปรเปลี่ยนเป็นตึกสูงระฟ้าปัญหานานับที่เกิดจากการพัฒนาทางวัตถุและสังคมเมืองสองความต่างถ่ายทอดในกวีนิพนธ์บ้านในหมอกบรรยายภาพความย้อนแย้งของสังคมเมืองและชนบทด้วยลีลาภาษากลอนในแบบของสุขุมพจน์คำสุขุม
หัก วัน
ผูกร้อยบทกวีอย่างมีเอกภาพใช้ผลงานต่างกระจกสะท้อนให้ผู้อ่านร่วมตรวจสอบหมอกในบ้านของตัวเอง
เดือน ก็เหมือนดาวดับโลกกลมๆของชมพู่ ว่ายวนอยู่อย่างนั้นทุกวันที่ หมุนกลับไปกลับมาชั่วมันก็เป็นภาพรวมของสังคมเราแล้วก็ มันเปลี่ยนจริงนะคือไอ้ที่เรานำเสนอเราเจตนาคือ อยากให้ทุกคนลุกขึ้นมาว่าไอ้นั่นน่าเป็นห่วงไอ้นี่น่าเป็นห่วงทำไงเราจะลดมันได้ อยากให้เราช่วยกันว่า สิ่งที่มัน เป็นไปแล้วมันไม่ดีมันไม่พัฒนาจริง มันได้สูญเสียบางอย่างมันได้ทำลายบางอย่างเราก็ไม่ควรจะพัฒนาดีกว่าถ้าอย่างนั้น เหมือนกับว่าเราจะสร้างตึกสักหลังถ้ามันจะต้องทำลายต้นน้ำลำธารทำลายป่าไม้เราคิดให้ช้าลงกว่านั้นได้ไหมดีกว่าเร่งทำลายเราสร้างตึกเราอาจจะอยู่ได้เฉพาะคนถ้าเรายังไม่สร้างตึกคนก็อยู่ได้อะไรก็อยู่ได้ทำนองนี้
ขายเฮือนให้เขามาเช่าเพิ่นอยู่ รันทดอดสูอีนางบักหำสองฝั่งมิตรภาพทิ้งภาพจดจำอู่ข้าวโบราณอู่น้ำโบราณดูจากบทนี้แล้วนะคะจะเห็นว่ามีภาษาถิ่นเป็นภาษาอีสานค่ะสอดแทรกลงไปในบทกวีด้วยซึ่งนี่แหละค่ะก็คือสิ่งที่คุณสุขุมพจน์นั้นพยายามที่จะถ่ายทอดตัวตนคนอีสานลงไปในผลงานค่ะแต่ว่าใครที่ไม่เข้าใจภาษาอีสานนะคะก็ไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าคุณสุขุมพจน์ก็ได้มีการนะคะนำเอาคำแปลใส่ลงไปในเล่มด้วยค่ะอย่างเช่นคำว่าบักหำเมื่อกี้นะคะก็จะมีคำแปลค่ะที่บอกว่าเป็นการเรียกเด็กชายอย่างรักใคร่เอ็นดูนั่นเองค่ะ คงเอกลักษณ์ของนักเขียนจากที่ราบสูงไว้ในผลงานทุกชิ้นคละเคล้าภาษาถิ่นสำเนียงอีสานผ่านบทกวีอย่างกลมกลืนหากเพื่อให้ผลงานผ่านสายตาของผู้อ่านอย่างไร้ข้อจำกัดครูนักประพันธ์วัย 52 ปีจึงเสริมเติมคำแปลไว้ท้ายบทด้วยเสมอ
เพราะมันมีทำนองกับเวลาเราเป็นเด็ก
จากความชื่นชอบในบทอาขยานตั้งแต่ชั้นประถมสุขุมคำผู้อ่อนเก็บสะสมคำสวยจากการอ่านและฟังพัฒนาฝีมือจนมีผลงานตีพิมพ์ทั้งในสยามรัฐสัปดาห์วิจารณ์และนิตยสารอีกหลายฉบับ
ก็มีพวกทัศนาวดี วดีอนุชิตปานทอง นะที่ไปเรียน ผมไปเรียน ก็มีเพื่อนที่เป็นนักเรียน ที่ชอบงานเขียนด้วยกันมา
20 ปีในวงการน้ำหมึกสร้างชื่อด้วยบทกวีที่โดดเด่นใช้ความคุ้นเคยสะท้อนภาพต่างของสังคมจนเป็นที่รู้จักในนามปากกาสุขุมพจน์คำสุขุม
คำมงคล เราก็เขียนสอนเรา ตอนนี้เป็นพัก อ่านมัธยมความ
นอกจากเต็มไปด้วยการเล่นคำและโวหารเปรียบเปรย
ก็เหมือนดาวดับลงหลับไหล
หากยังมากด้วยอารมณ์ขันของนักประพันธ์
ไม่มีเพื่อนเหมือนโลกนี้ไม่มีใคร มีหัวใจเหมือนหัวใจฉันไม่มี
คุณสุขุมพจน์เนี่ย มีความสามารถใน ชั้นเชิงของฉันทลักษณ์สูง คือหมายความว่าอ่านแล้วก็ไม่รู้สึกว่ารุงรังหรือว่าไปติดในฉันทลักษณ์แต่ที่ใช้ฉันทลักษณ์นี่แหละ แสดงว่าเขามีความช่ำชองหรือว่าอยู่มือ จับเรื่องนี้ได้อยู่มือเป็นอัตโนมัติไปแล้วอะเพราะฉะนั้นเวลาเขา พูดถึงอะไรเนี่ยมันมีจังหวะจากโคนมีน้ำหนัก
บางทีนักเขียนอาจจะคิดมากกว่าคนธรรมดาหน่อยเป็นชั้นถ้าเอาคำประพันธ์เข้าไปรองรับมันก็จะทำให้อ่านง่ายขึ้น ผมจะพยายามที่จะไม่สื่ออะไรที่มันยากแก่การเข้าใจเพราะว่า ถ้างานผมจริงๆแล้วมันเหมือนกับภาพวาดที่ดูแล้วว่ารู้ว่าเป็นภาพอะไรอ่ะไม่ใช่ว่าสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมาไขว้กันแล้วบอกว่าความฝันหมายเลขศูนย์อะไรอ้าว โอเคละคนวาดเขาเข้าใจว่าเขาจะสื่ออะไรแต่บางคน สติปัญญาระดับความเข้าใจทางศิลปะอาจจะเข้าไม่ถึงแต่ตัวหนังสือมันอ่านก็ได้ทุกคน แต่มันไม่สามารถทำความเข้าใจได้ทุกคนเช่นเดียวกันผมเลยพยายามทำภาษาให้มันง่ายอ่านแล้วอ่านจากบทแรกไปถึงบทสุดท้ายอ๋อเข้าใจพูดถึงอันนี้นี่เอง
ทั้งเรื่องราวความรักในวัยเรียน การดิ้นรนของวัยรุ่นเพื่อแสวงหาชีวิตที่ดีกว่า หรือการยอมแลกความสาวของเด็กหญิงเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งของ
กับรับสงสาร
มุมมองคิดและวิถีชนบทที่เปลี่ยนไปจากรุ่นปู่ย่า
อาจเพราะเครื่องรถตนเพราะงาน ถูกรถพ่วงบรรลัยมาไกลเกิน
สะท้อนผ่านเรื่องราวของนักเรียนที่ครูนักประพันธ์ได้ใกล้ชิดและเฝ้าสังเกตนำมาเล่าใหม่ในภาษากวี
ยากเกิน กลับไปทำตัว
บ้านในหมอกเคยได้รับรางวัลจากเวที Seven Book Award ปีที่แล้ว ขณะที่ผลงานสายรุ้งของความรัก ก็เคยเข้ารอบสุดท้ายซีไรต์เมื่อปี 2544 มาแล้ว เพราะเชื่อในพลังของหนังสือ สุขุมพจน์คำสุขุม จึงอยากให้ทุกตัวอักษรเป็นสื่อบอกเล่าความจริงที่เกิดขึ้น โดยไม่ชี้ชัดว่าถูกหรือผิด ให้หน้าที่หาคำตอบเป็นของผู้อ่าน การดายะบุญเรือง ThaiPBS รายงาน